สวัสดีค่ะ นี่พี่เพนเองค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรงกับวันชาติของไต้หวันค่ะนะคะ พี่เพนในฐานะพลเมืองของประเทศไต้หวันก็ขอให้ประเทศชาติของพี่เพนสงบสุขแล้วก็ปลอดภัยจากโควิดนะคะ แต่วันที่ สิบสาม ตุลาพี่เพนขอใส่เสื้อสีดำนิดนึงนะ เพราะว่าไว้ทุกข์ให้ในหลวงรัชกาลที่เก้าอ่ะ วันนี้พี่เพนตั้งใจจะให้สามีเข้าบ้านแต่ไม่มีใครอยากเข้าบ้านเลย ก็เลยปล่อยๆเขา <laughs> พรุ่งนี้พี่เพนจะทำราดหน้าลูกชิ้นกับปูอัดกินนะคะ คล้ายๆราดหน้าทะเลอะค่ะนะคะ เดี๋ยวพี่เพนจะถ่ายรูปลงเฟซให้ดูว่าเพนทำราดหน้าทะเลออกมาหน้าตาเป็นยังไง เป็นลูกชิ้นไก่กับปูอัดอะแล้วก็ใส่ผักคะน้าใส่แครอทอะค่ะ ใส่เส้นใหญ่ เพนทำกับข้าวเป็นตั้งหลายอย่างอะค่ะ คือตอนอยู่ในศตวรรษที่ ยี่สิบสาม พี่อลิซาคอยพี่เพนเรียนทำอาหารกับเชฟกระทะเหล็กอะค่ะ เพนก็เลยทำเป็นเป็นพันกว่าเมนูอะค่ะ แต่ส่วนมากจะไม่ค่อยได้ทำอะค่ะ เพราะว่าพี่อลิซาจะชอบกินไข่เจียว ไก่ยำรวมมิตร ก็แล้วก็แค่นั้นแหละ แล้วก็เป็นสเต็กหมูอะพี่เพนก็จะทำแค่นั้นแหละนะคะ ก็พี่เพนเรียนทำอาหารหลายอย่างก็จริง แต่พี่อลิซาชอบกินไข่เจียวยำรวมมิตรสเต็กหมู เลยก็เลยได้ทำกับข้าวแค่นั้นนะคะ บางทีก็เป็นข้าวต้มจืด หลานสาวพี่เพนน่ะ กลัวพี่เพนนึกว่าผีหลอก เนื่องจากพี่เพนเปลี่ยนสีผิวเหมือนขาวเหมือนผีหลอกอะค่ะ เหมือนสโนไวท์คล้ายๆแวมไพร์อะเวลาพี่เพนไปหอมแก้มเขาเขาก็จะมีอาการกลัวบอกว่าไม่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 อะนะคะ และถ้าเกิดโควิดสูญพันธุ์ในประเทศไทยไม่พบผู้ติดเชื้อพบผู้ติดเชื้อศูนย์คน เนี่ยแหละจะเห็นหน้าตาพี่เพนกันงั้นแหละ ไม่ได้บางคนอาจจะคิดว่าพี่เพนเป็นผีมาหลอกเขาก็ได้นะคะ <laughs> ก็ไม่รู้อ่ะ พี่เพนเปลี่ยนสีผิวเหมือนสโนไวท์เหมือนแวมไพร์เลยอ่ะ แล้วโดยเฉพาะหน้าวอกเลยอ่ะ <laughs> ขอให้ประเทศของพี่เพนสงบสุขนะคะ เพนรักประเทศไต้หวันมากค่ะ ถ้ามีโอกาสจะกลับไปอยู่ไต้หวันถาวร I love 我爱你我爱你ไทเป ไต้หวัน Mandarin Chinese ค่ะสวัสดีค่ะ